Wow, det var kjempestor.
เราถึงเมืองทรุมเซอร์กันแล้วค่ะทุกคน นั่งรถมาคุณมองกันที่มา
Åtte.
8 ชั่วโมงทุกคน ดากเปียกหมดเลย โอ้ย บ้านนอกเข้ากรุงแล้วบ้านนอกเข้ากรุงแล้วทุกคนจ๋า อันนี้จอยซูมมาเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะคะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว โอ้ เมืองศรีวิไลยามค่ำคืน
Bilen har kjørt i 7 timer og 8 minutter.
โอ้ ทั้งคนขับ ทั้
På stor navigasjon, så vi ser hvor vi skal.
งคนขับทั้ง โอ้ยดูทุกคนสวยไหมคะ
Sånn over brua her.
Ja, jeg tror det skal.
Venstre der over brua.
อ๋อ
Åh, jeg tror det er
วันนี้ให้ดูบรรยากาศของเมืองทรุมเซอร์นะคะทุกค
Troms. Vi er i Tromsø, offisielt.
น
Det står på GPS-en og der. Vi var jo i Troms og Finnmark hele tiden.
นี่
Det er her vi får se hva vi
Ja, men her er bare
จะถ่ายในรถมันสั่นๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะ
Heia, Baneheia.
โอ้ยแต่มองตาเปล่าสวยมาก
Kanskje
Hvor det er?
Er det i morgen, eller?
Kamera det.
ฮะ
Kamera.
Fartskamera. Ta bilde av det.
ว่า
Og så byen i mønster
Ja,
Skal vi ikke kjøre over?
สวยไหมคะทุกคน บ้านจอยอยู่นอร์เวย์
Tredje avkjørsel
ที่จอยอยู่มันก็จะอยู่บ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะคะทุกคนแต่อันเนี้ยมันเป็นเมือง มันใหญ่อะเนาะ
Ja, det er trafikk her.
Det var mye trafikk.
อันนี้จะ เป็นแลนด์ มาร์ค
Her skal det være konfirmasjon.
อันนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของ เมืองทรุมเซอร์เลยนะคะทุกคนเป็นโบสถ์
Der inne.
ใหญ่ตรงเนี้ยค่ะทุกคนดูโบสถ์
Isas katedral.
Det fikk ikke jeg, mamma.
Ikke jeg.
อันนี้เราก็จะ
Tenk hvor spent Jackie
ขับรถ ผ่าน
Jeg husker da jeg var
เขาเรียกอะไรสะพานนะ คะ
Jeg var ikke rare karen
ข้ามสะพานที่ยาว
oppover
กว้างใหญ่ที่สุด
brua her. Jeg var mektig imponert.
Ja.
ใน เมืองนี้อะเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Wow.
Lurer på om jeg og han da.
Mamma, se på den siden.
Ja, jeg ser det.
Det var ikke
Og tenk hvor spent Jackie hadde vært hvis han hadde sett det. Jeg tipper at han hadde tenkt så mange plasser å gå.
ว่า
Jeg må følge med, jeg må se i speilene så kjører jeg.
โอเค bare se.
Jeg kan ikke se noe sikkert tydeligvis.
Sånn her. Å ja, ok.
Åh. Jackie hadde sikkert tenkt så mange plasser å gå på tur.
Her skal vi Nei, vi skal opp sånn, ja. Og så til venstre
Så mange gode ideer.
Ja.
Før så kjørte man jo rett opp her.
เข้าเมืองแล้วค่ะทุกคนด
Til høyre først,
ู
Og deretter ta til venstre.
og så
เด็กบ้านนอกเข้ากรุงก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างนี้แหละค่ะ
Ta svakt til høyre og
ฮะ อนาโซเฟีย
på 862 og deretter ta
วีก็
Og så er det
Ta til venstre og deretter ta til venstre.
เดี๋ยวไปถึงโรงแรมเดี๋ยวเจอกันนะคะ ถึงห้องแล้วค่ะทุกค
Her.
น
Ja, se her!
ถึงห้องแล้วค่ะ
Vi har egen. Åh, se!
Der.
Mamma, de har ordna rødvin til deg.
ถึงห้องแล้วค่ะโซเฟียสวัสดีค่ะก่อน
Hva? Slaveri.
ป๊าป๊าผู้วิดีโอ <laughs> ฮะ
Å, se på den utsikten.
อ๋อดูทุกคนข้างนอก โอ้ยสวยงาม
Å, tenk å kunne se ut på morgenen og se det.
สวยงามมากค่ะทุกคน
Åh.
ว้าวถึงแล้วค่ะ
Her er kirka.
Det der er
Jeg var jo nesten halvsvitt.
อุ้งแก้วสวัสดีครับก่อน สวัสดี ค่ะ
Jeg vet ikke helt.
สวัสดีค่ะทุกคน
Good night ทุกคน
Good night ทุกคนได้ไงคะลูกยัง เพิ่งมาถึง
Det var stor, svær seng. Du kan sove i alle retninger.
Ja.
Ja.
ถึงแล้วค่ะนั่งรถ8 ชั่วโมงโอ้โห
Det er sånn
มาราธอน
minisuite.
Og så på natta så kan jeg komme og plage mamma og pappa.
มาราธอนมา ก
Ja.
อ่ะหนู เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ
Hva under her?
ห้องน้ำเป็นยังไงนี่ ห้องน้ำใหญ่ไหม ห้องน้ำก็ใหญ่อยู่นะ ห้องน้ำอ่ะ รีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ ห้องน้ำใหญ่อยู่นะ โรงแรมนี้อ่ะ โรงแรมScandic Hotel อยู่ที่ Tromsø นะคะทุกคน นี่น้องโซเฟียจะใส่พรุ่งนี้เอ้ยวันเสาร์นะคะ ชุดนี้ใส่ไปงาน ก็จะเป็น เนี่ยค่ะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะ แต่มองตาเปล่ามันก็สวยมากเลยนะคะ เนี่ย มองตาเปล่าก็สวยนะคะ ที่นอนก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า จอย มันก็จะเหมือนคับแคบมันเพราะว่าเขาเอาเตียงพิเศษเตียงสำรองมาให้น้องโซเฟียเนาะ เนี่ย เพราะว่า จะให้น้องโซเฟียเปิดให้น้องให้ห้องให้น้องโซเฟียคนเดียวก็ใช่อยู่เนาะน้องก็ไม่กล้านอนคนเดียวหรอกอะไรเงี้ย ออกมาแล้ว <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เข้าห้องน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า
Med buksa passer perfekt.
เฮ้ย มานี่ลูกมาสวัสดีกับแม่มา
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จะก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พวกจอยก็ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว FC ทุกๆคนชาว YouTube ทุกคนนะคะ มาเที่ยวเมืองหลวงเมืองทรุมเซอร์กันเนาะ นั่นแหละ จอยก็มีถ่ายวิวก่อนหน้านั้นให้ดูแล้วเนาะวันนี้ตอนนี้ก็มาถึงห้องพักผ่อนเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า ถ้าเกิดทำคลิปยาวๆพรุ่งนี้อีกอันนึงแล้วก็วันเสาร์อีกคลิปหนึ่งมันก็จะยาวไปเนาะเดี๋ยวก็จะจอยจะพยายามตัดวันนี้ก็คือวันนี้พรุ่งนี้ก็ถ่ายคลิปหนึ่งพรุ่งนี้ก็ถ่ายคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้ก็พวกจอยกับน้องโซเฟียขอพักผ่อนก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ กด Subscribe
Subscribe ให้ช่อง
ให้ช่อง
Joy Sophia Channel บ๊ายบาย
Joy Sophia
สวัสดีค่ะ